เรื่องลาวสองฝั่งโขงคลิปนี้ ช่องตุ๊กตุ๊กพันธมิตร พาหนุ่มไทยสูงวัยเที่ยวบรรยากาศค่ำคืน สปป.ลาวนะครับ นำคลิปมาให้เบิ่งนะครับ เพิ่นบอกว่าแชร์แหน่ครับพี่ สนับสนุนแหน่ ผมก็แชร์มาให้เบิ่งเต็มๆ เลยครับ การไปสัมภาษณ์สาวลาว วัยรุ่นนักเรียน และพาหนุ่มไทยสูงวัยที่อยู่ภาคใต้ไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวบรรยากาศแบบนี้แหละครับ สำหรับหนุ่มไทยวัยเกษียณอยากไปเที่ยวนะครับ เบิ่งบรรยากาศประเพณีวัฒนธรรม เบิ่งสาวงามๆ แอบแซบ แล้วก็นี่แหละครับ สำหรับหนุ่มไทยสูงวัยที่หาความสุขใส่ตัวนะครับนะ บ่ต้องไปโอน บ่ต้องไปคุยสาวเปิดใจนะครับ ให้ไปฮอดไปถึงแบบนี้ ขอเฟซขอไลน์น้องๆ ไว้นะครับนะ เป็นลูกฮักพ่อฮัก เป็นผู้แสผู้สาวก็ได้นะครับนะ แล้วแต่ความสามารถของหนุ่มไทยแต่ละคน
นี่ครับ บรรยากาศกลางคืน โอ้ นี่ครับ มีน้องๆ นักเรียน สบายดี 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 เอา มีน้องๆ นักเรียนนักศึกษา นักเรียนบ่นี่ เรียนอยู่ ม.ใดนี่
ม.2
โอ้ ผู้สาว ม.2 ก็ยังคือจะเป็นสาวเหรอ ม.2 ป๊าด โรงเรียนใดนี่
เลข 3
ชื่อว่าจังใดผู้นี่
โมนา
โมนา น้องโมนาครับ ผู้นี้เด้ สบายดี โรงเรียน เรียนเดียวกันบ่
โดย
ชื่อหยังผู้นี่
แม็กกี้
แม็กกี้บ่นี่ มีแต่ชื่อฝรั่ง ได้หยังกินแล้วบ่นี่
ยัง
เอามาเลาะหยังนี่
มาเลาะเบิ่งหนัง
ฮะ
มาเบิ่งหนัง
หนังอยู่ไส
ข้างหลัง
เรื่องใด
หนังผี
เรื่องชื่อว่าจังใด
อาลาบาลา
โอ้ หนังป่าจิตหลุด นี่หยังนะบ่
โดย
เอา บ่กินหยังบ่นี่ เอา คือบ่กิน
เอา บ่มีเงิน
เอา
อิ่มแล้ว
ค่าหนังเท่าใด ค่าหนังจักไอ้นี่
30
ค่าหนัง 30 อ๋อ อยากกินหยังนี่ เอาสามคนนี่ เอา อยากกินหยัง
กินหยัง
ฮะ
กินหยัง
อันใดแซ่บอยู่นี่ เอา ที่เคยมากินละแซ่บแซ่บ ฮะ ฮะ เอาที่เคยได้กินละแซ่บๆ แนวที่อยากกิน เอา ถ้ามีเงินจัก 50 พัน จะกินหยังได้ เอา ได้ปะ
ต้องบอกพร้อมเนาะ
เออ
เหล้าปั่น เหล้าปั่น 80
ป๊าด เหล้าปั่น <laughs> ม.2 ผู้สาว ม.2 เอาให้มันเข้ากับชุดยูนิฟอร์มดีๆ นะ เอาธรรมดา กินนมจังซี่น่ะ เห็นบ่เนี่ย กะแล่ม เออ จังเข้ากับหน้าตา น่ารัก น่ารัก เข้ากับหน้าตาจังซี่ เออ กะแล่ม ยังคืออยู่ เอาไป สั่นไปกินกะแล่มครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆ ไปกินกะแล่ม ร้านไหนแซ่บกะแล่ม เอาไปไปกินกะแล่มครับ อาจังสันยังคืออยู่ที่ไหนอีกนี่เด้6 คนเอาไปกินกะแล่ม เอา6 คน
เอาไปอยู่ใส่
กินกะแล่มร้านไหนแซ่บ
เจ้าเลี้ยงเหรอ
เออไป
เจ้าเลี้ยงเหรอ
ไปกินกะแล่ม เอาไป สบายดี ไม่เห็นอย่างนี่
มาย่าง
มาย่างเล่นกินข้าวบ่ สาวใดนี่
สาวพลอย
สาวพ่ออยู่ใส่เป็นสาวพ่อย เรียนอยู่มอใดนี่
ม.4
ผู้สาวม.4สาวพ่อย โรงเรียนใด
ไชยมงคล
ผู้นี้เด็กซื้อยังนี่
ชื่อมิ้น
สาวมิน
โดย
อ๋อเรียนอยู่มอใด
ม.4 คือกัน
ม.4ผู้นี้เด็ก
อันนี้ชื่อโบ
ฮะ
สาวโบ
สาวโบ อยู่แถวนี้มีแหล่งท่องเที่ยวอย่างแน่เนี่ย สะหวันนะเขต
แต่ลาวเจริญกับคาสิโน
คาสิโน
โดย
จุดสำคัญ อันเดวัดอันเดบ่เข้าเลยบ่วัดนะโอ้ พระธาตุดินหั่งแสดงว่า ออกฮอดแล้วเด้อดิเว้าแต่คาสิโนนี่นะบ่เข้าวัดเลยดิเพิ่นนี่นะ นี่มานี่เฮามานี่เฮาไปนั่นได้ก่อนนี่วัดพระธาตุดินหั่งได้ก่อนหมู่นี่นะ อันนี้บ่เว้าถึงพระธาตุดินหั่งเลยดิ <laughs> ผู้นี้วัดบ่เข้าเด้อ เป็นจังได๋ได้เข้าอยู่บ่วัดพระธาตุดินหั่ง เข้าอยู่เด้อครับเพิ่นนี่มีหยังแน่น่าสนใจพระธาตุดินหั่ง ก็มีพระธาตุเก่าแก่เนาะอายุหลายพันปี เป็นสิ่งสักการะของเมืองไกรสรพรหมวิหารครับเป็น จุดสำคัญเลย ผู้นี้ได้เข้าจะบ่ วันพระเพิ่นก็แต่งดอกไม้ไปวัดนั่นตัว
ฝนมันตกแล้วเขาเจ้าบ่
อ๋อฝนตกบ่ลงได้กินหยังแน่ล่ะนี่
ลูกชิ้นกับน้ำ
มีอาหารหยังแซ่บ ร้านใดแซ่บเอาแต่แนะนำแน่ผู้มาประจำแนะนำ FC
นมเหนียว
ฮะ
ร้านนมเหนียวแซ่บมากนมเหนียว
นมหยังก่อน
นมเหนียว
นมเหนียว
โดย
คือบ่เคยกินแบบไหนเนาะนมเหนียว อยากกินบ่
เจ็บคอบ่สบาย
เจ็บคอบ่สบายผู้ใดๆอยากกินใช่บ่ ฮะ ไปจะเลี้ยงไปพาไปซื้อนมเหนียวเนี่ย เอา น้องหยังก่อนเพิ่นซื้อเพิ่นน้องพลอยจะพาไปซื้อนมเหนียวนะครับ ราคาเท่าไหร่ก่อนน้องพลอย อันละเท่าไหร่นี่ อันละ25เนาะสองอันเป็น50ครับ ไหนเอาคนละอันเฮา น้องพลอยก็จะซีมันหนึ่งตัวใดของน้องพลอย นี่เนาะ เดี๋ยวครับซีไปเบิ่งนะ เป็นไงแซ่บบ่ นมเหนียวด้วยครับ แซ่บบ่ ไปเอาไป ผู้เดียวเอาอย่าง เอาเดียวกัน เอาสองอันอู้เป็นแต่แซ่บด้วยครับเพิ่นเบิ่งเคฟ พูดใส่หลายเนาะ เป็นแต่แซ่บ พูดน่ะวิธีเฮ็ด ถ่ายได้บ่นี่ ถ่ายได้บ่ได้ก็ถ่ายไปเลยเด้อนี่ <laughs> รีวิวให้เด้อนี่ ผู้ใดเรียนอยู่ม.ใดนี่
ม.4
โอ้ผู้สาวม.4เด้อนี่โรงเรียนใด
โรงเรียนสยามมงคล
หึ
สยามมงคล
อยู่แถวใด
ทางขึ้นไปทางนี้
เฮา บ่ค่อยนานๆจังได้มาบ่ค่อยได้มาดู มันกินอยู่นี่เรื่อยบ่นี่ เอารถหยังมา
โดนๆมาเถื่อย่างมากับหมู่เฮือนไกลๆ
ว้า คือเก่งเลย นี่มา3คนนี่บ่
โดย
ครับ อาหารหลายครับพี่นะ มีหยังแซ่บอีก
บ่รู้บ่ค่อยซื้อมาโดยบ่ค่อยอยาก
บ่ ได้เงินมาเท่าใดแม่ให้เงินมาเท่าใด
100,000
100,000ใส่ไปเท่าใดละอยู่นี่
50
50นี่เอื้อยน้องกันบ่นี่
แม่
โอ้ยแล้วบ่คือกัน100,000ก็พอดีประหยัดไปแล้วตัวนี้50แล้วตัวนี้ เลี้ยงน้องเพิ่นครับเพิ่นพามาซื้อแนวแซ่บ เอาขอบใจเด้อ ไปได้กินเฟอเบิดแล้วบ่ แซ่บบ่ แซ่บเอาผู้นี้ซื้อหยังเบิดได้ถามซื้อได้นี่ ฮะ ยูมิ มีแต่ผู้สาวฝรั่งเด้ครับนี่ มีแต่ซื้อวัยรุ่นวัยรุ่น แซ่บบ่ผู้นี้เฟอ นี่ครับร้านเฟอแซ่บพุ่นนะ นี่ก็แซ่บ สาวม.2สอบแล้วเราบ่นี่เสงเรียบร้อยละ เสงละ เขาว่าโรงหนังอยู่ไสก่อ เรื่องละเท่าใด
มีเป็นบ่อนหนัง
เขาฉายเรื่องอย่างเนี่ย
สามเรื่อง
มีเรื่องอย่างแน่อยู่นี่เพื่อจะเบิ่งฮะ
เขาบ่ได้อ่านชื่อ
บ่ได้เบิ่งบ่
เพราะว่าสิเบิ่งเขาบ่เบิ่ง
อ๋อเขาปิดจักทุ่มจักโมง
10 โมงครึ่ง
แสดงว่าจะนี่เบิดแล้วเนาะ
ยังมีหอบสุดท้าย
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเบิ่งขอบใจเด้อ โอ้ยครับนี่อันไหนเบียร์บ่นี่หรือไอ้
เป็นเหล้า
เป็นเหล้าปั่น โอ้เหล้าปั่นครับ แม่นบ่เหล้าปั่นเขาว่าเมาเลยเด้
บ่เมา
นี่ผู้นี้ครับผู้นี้พิสูจน์แล้วบ่เมาพุ่นนะ เบิดนี่กินจักคนนี่3คนบ่เมาเหยือกแล้วเท่าใด
159,000
159,000ครับประมาณเลย ประมาณเกือบ200 300กว่า200กว่า